สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับมื้อนี้เนาะครับเนาะครับพอบ่าวแหลมครับผมจะพาพี่น้องครับผมมาสัมภาษณ์ครับผมตัวเลขแนวทางของคุณพ่อบ้านสวนครับผมครับมาติดตามรับฟังกันเบิ่งเนาะครับเนาะครับพ่อเพิ่นจะครับมักตัวใดครับผมจะเป็นตัวเลขที่พี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี ของบ่าวแหลมชื่นชอบกันหรือเปล่าเนาะครับเนาะอ่ะสำหรับเลขไทยครับผมงวดที่จะถึงคือวันที่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องขออนุญาตลงวันที่ให้ก่อน สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด ครับ รัฐบาลไทย พ่อบ้านสวน เขียนบ่งามดิพี่น้องฟ้าวพ่อเพิ่นนั่งถ่ายอยู่ <laughs> หาพ่อครับสำหรับรัฐบาลไทยเสียดายเนาะครับพ่อเพิ่นธูปเบิดพี่น้องครับพ่อเพิ่นจุดธูปมานี่เข้าติดกันมานี่สามงวดสี่งวดแล้วครับยังมาคุยกันอยู่นี่ครับมักตัวใดพ่องวดนี่ตัวเลขแนวทางของพ่อ
มักสามอ่ะมักสาม
สำหรับรัฐบาลไทยบ่ครับ
แม่นแม่นแม่น
พ่อเพิ่นมักสามครับพี่น้องอ่ะขออนุญาตเขียนลงให้พี่น้องสามนี่เป็นเลขวิ่งได้เลยเนาะพ่อเนาะ
สามกับหนึ่งสามรองหนึ่ง
สามครับ ครับสามร่องหนึ่งนะครับเนาะบนล่างเนาะพ่อ
บ่ล่ะบนบนบ่บนล่างบนล่างเรียกว่าเป็นแบบไหน
อ๋อหมายหมายถึงอันอันนี้เป็นบนหรือล่าง
บน
บน บนครับบนอย่างเดียวด้วยพี่น้องครับผมเด่นสามรองหนึ่งอ้าวจับคู่พ่อเอามันเน้นๆรถครับเอาเป็นชุดฟันธงไปรถ
สามสองสามสองสามสี่
สามสอง
สามหกสามเจ็ด
สามสี่สามหกสามเจ็ดเอาสุดยอดบ่หลายคู่พี่น้อง
หลักหนึ่งกับมีอยู่หนึ่งสี่
เดี๋ยวเด้อพ่อหลักหนึ่งจะมีหนึ่งสี่
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งเท่านี้
หนึ่งหนึ่ง
บ่หลายตัว
ครับผมอ่ะสุดยอดครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ไปมากไปชอบพิจารณากันเบิ้งเด้อครับผม
ไปเลขเลขว่าไปร่วมกันมันจะมีอยู่หนึ่งหกเจ็ดแปด
เขาเขียนว่าเลขไม่ไม่มาด้วยกันเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ครับ
ก็เคย เอฟ ซี เราเขาเจ้าเคยเบิ่งเขาเจ้าหัวใจอยู่หรอก
อืม เดี๋ยวนะพ่อขออนุญาตใหญ่ อันนี้แป๊บหนึ่ง ครับ เลขไม่มาด้วยกัน อันนี้เลขบ่มาด้วยกันครับมีตัวใดแน่พ่อ
มันมีหนึ่งหกเจ็ดแปด
หนึ่งหก เจ็ดแปดครับอันนี้คือบ่มานำกันเลยเห็นบ่ครับ
แม่นคือมาได้ตัวหนึ่ง
โอ้ ผมมาได้ตัวหนึ่งอ๋อครับ
แต่ว่ามากก็คือหาย
ครับ อันนี้คือบ่มานำกันบ่าวแหลมสิกากบาทไว้ให้เด้อพี่น้อง ครับ
เออกากบาทข้างหน้าน่ะ
ครับนี่คือชุดนี้บ่มานำกันครับผมเอาเลขมานำกันบัดนี้แม่นบ่พ่อ
บ่เอาบ่เอา
โอ้ตีมี
เรียกมาเหมือนกันก็คือคือจับแล้วไง
อ๋อคือจับแล้วอ๋อตัวนี้คือให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งว่า เลขถ้ามีแบบนี้คือมันบ่มานำกัน
ก็คือบ่บอกก็ได้นะ
ครับครับอ๋อครับผมเข้าใจแล้วพ่อ
เอาไปไอ้เลขล่างบัดนี้เลขล่างไอ้เลขล่างเก้ากับสอง
ครับ ล่าง เด่นเก้าบ่ครับ
เก้ากับสอง
เด่นเด่นตัวใดพ่อ
เอาเอาเอาเด่นสิเอาเอา เด่นสองเด่นสอง
เด่นสอง เด่นสองรองเก้า อ๋อ ครับจับคู่พ่อ
จับคู่สองหนึ่งสี่สอง
สองหนึ่ง สี่สอง หน่วยคู่แห่งดี
เก้าห้าเก้าหก
เก้าห้าเก้าหก
เก้าห้าเก้าหกย่างละสองย่างละสองกัน
ครับ เก้าห้า เก้าหก สุดยอดเลยครับเลขล่างมีเพียงสี่คู่สี่หาง
วันนี้ วันนี้วันนี้เรียกว่าไปน้ำกันศูนย์สามห้าเจ็ด
ศูนย์สามห้าเจ็ดศูนย์ สาม ห้าเจ็ดอันนี้คือบ่มานำกัน
แล้วอีกห้าตัวพี่อีกห้าตัว
หมายถึงเป็นอ๋อ ครับผมเป็นบ่มานำกัน
เลขล่างเลขล่างด้วยกัน
ครับ เป็นจับคู่บ่ครับเลื่อนไหน
บ่บ่จับบ่จับ
โอ้เป็นเลขบ่มานำกันอีกอ๋อครับผมอ่ะ
บ่ไปน้ำกันคือกัน แมน
ครับ
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
สี่ห้าหกเจ็ดแปดครับอันนี้ก็บ่มานำกันเด้อพี่น้อง ครับอ่ะ
มาได้ตัวหนึ่ง
จะมาได้แค่ตัวเดียว
เออจับจับใส่ซุ่มที่เหลือเนี่ย
อ๋อ
จับใส่ซุ่มศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสามเก้าน่ะจับใส่ซุ่มนั่นเลย
หนึ่งสองสามเก้าหนึ่ง
คือจับเลยแล้ว <laughs> เล่นตัวเดียวเลยเอาสี่สองตัวเดียว
อ๋อเลขล่างเนี่ยบ่ครับ
แม่น
เลขล่างพ่อเพิ่นเน้นมาสี่สองตัวเดียวเด้อพี่น้อง เอาเลขอันนี้บ่าวแหลมคือเปลี่ยนสั่น เดี๋ยวเด้อ
แต่บนเน้นสามสามหกกับสามเจ็ด ก็
ครับสี่สามตัวเดียว
ว่าอะไร หน่อย
สามหกสามเจ็ด
เออเรียกบนเน้นสามนั่นแหละ
ครับ บนเน้นสามหก
บนสามล่างสอง
ครับ โอ้ อ๋อสุดยอดครับพี่น้อง เอฟ ซี เอา ถือว่า เนี่ยกันจังสิผมค่อยเข้าใจพ่อ ครับ นี่แหละพี่น้อง เอฟซี
เออ
ที่ได้โทรหาพ่อเพราะว่าเวลาพ่อเพิ่นส่งมาให้บ่าวแหลมอธิบายบ่เป็นครับ <laughs> เลยต้องโทรหา
เออ นี่ล่ะคือคือเขียนเอาเขียนเอาเขาเขาส่งไปมันก็มีแต่เขียนไปเขาบ่จักว่าที่มามันเป็นยังไงนะ
ครับ แม่น โดยเฉพาะบ่าวแหลมบ่รู้เรื่องเลยอีหลีพ่อ
คือ เออ ไอ้ แอดเพชรน่ะเข้าใจดี
<laughs> แม่นแม่นพ่อแต้มก็เก่งคือกัน
ครับมันจำเลยล่ะ
ครับ
เออ
พ่อแต้มเก่งคือกัน แต่ว่าบ่าวแหลมนี่แล้วเลย
พอแต้มเราพอแต้มเราเราเรายังเรายังจับอยู่เลย
ครับ
สมมติว่าว่าให้ศูนย์หาหนึ่งสองยังเด็เราจะไปจับหาศูนย์หาหนึ่งไปสินะ
โอ้
ตามที่จริง ไอ้ คนนี้เราจะเราจะหลีกเลี่ยงเลยล่ะสมมติว่าเออ สมมติว่าไปหาหนึ่งหาสองเราจะเพ่นไปหาสามก็หาสี่ไปสินะ
อ๋อ
เออสมมติ เออสมมติว่าเออคือยังว่าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดบ่เรียกผลบ่
ครับ ครับ
เออเราเราเราจะเราจะเว้นออกนี่นะ
เอาไผมักไผชอบครับ พิจารณากันเด้อครับ ตัวเลขแนวทางครับ รัฐบาลไทยมืออื่นครับ เน้นมาให้แล้วครับผมบนสองคู่ล่างคู่เดียวครับ พิจารณากันเบิ่งครับเอาขอบคุณขอบคุณพ่อหลายๆครับผม
ครับ
ครับผม ครับ
ไอ้เอฟซีปังปังเมื่อดิ
ครับ มันๆกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับ ผู้ติดตามรับชมคลิป
เออสปอร์เลขนาง
ครับ
สุดยอดเลยเลขนาง
ครับมาเลขล่างครับ พอเพิ่นว่าสุดยอดพี่น้องครับ จริงๆผมก็ เห็นหลายครูบาอาจารย์ก็บ่มีผู้ใดแบบว่าครับ สุดยอดทอพ่อบ้านสวนเด้อพี่น้องครับเพราะว่าพ่อบ้านสวนนี่ครับเป็นคนที่มักตัวเลขแนวทางตรงๆเลยเด้อพี่น้องครับ เหมือนกับว่าสามหกจังซี่ครับผมเจ็ด สามเจ็ดจังซี่ครับผมสี่สองครับตัวตรงนี่เพิ่นสิหนักครับผมก็สิพิจารณาเป็นพิเศษครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะครับ เบิ่งแนวทางแล้วมักชอบครับผมครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกับบ่าวแหลมพารวยกันนำเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมบ่าวแหลมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม